ขึ้นมา นี่มันก็มีตรงเนี้ยเป็นโครง แล้วก็เอาตะปูตอกอย่างนี้เลย ตรงนี้วัดระดับไว้ก็ขีดเส้นไว้ แล้วก็ตืดไปยาวไปถึงตรงนู้นเห็นไหม แล้วตรงนู้นก็ใส่ไปยาวไปถึงตรงนู้น เพื่อเราจะได้เอาเหล็ก ใส่ขวางๆอ่ะ เนี่ยถึงตรงนู้นแล้วเมื่อกี้ใส่เส้นนี้แหละ ใส่ถึงแค่ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องตัด แล้วก็เอามาใส่ต่อ เหมือนฝั่งเนี้ยเพราะฝั่งนี้โป๊ก็ตัดมาใส่เหมือนกัน เนี่ย แล้วก็ต่อไปเงี้ยไปเรื่อยๆนี่พัดลมเขาแขวนไว้บนนี้เลย <laughs> อึ๊บ นี่ใส่ถึงตรงเนี้ยเมื่อกี้มันยากตรงที่เอาใส่ไว้ในข้างหลังท่อสายไฟอันเนี้ย เนี่ยมันเลยยากหน่อย แล้วก็ นู่นเหล็กเหลือตรงนู้นอีกบานเลย แล้วก็ อะไรดีวะ เหนื่อยแล้วงง อึ๊บ มีเงาะด้วยเห็นไหม <laughs> ดูดิที่นอนอย่างเงี้ยกูคงเก็บหรอกไม่ไหวแล้ว นอนบ้านนู้นเนาะ เนี่ยตะปูคอนกรีตซื้อมาเป็นกล่องเลยกล่องอย่างเงี้ย ไปลงคลิปบ้านนู้นอาบน้ำดีกว่า จุ๊บมับ เห็นไหมเราจะใส่แบบนี้